สวัสดีครับพี่น้อง สวยๆแดดกำลังแก่ครับ ว่าจะบ่พาพี่น้องขึ้นโคกขึ้นเล่าตรงมื้อนี้กันเลย บ่พาขึ้นมาก็จักจะไปหาหยังครับ ทั้งโคกทั้งเราเลยล่ะ หลังจากเมื่อนั้น มากก้นมันออกพี่น้อง วันนี้ก็มามันคือเก่าแล้วครับ แต่มากับถังมันครับ ถ้าคนมาคนอื่นอีกเหมือนกันนะ เนาะ ไปอึ้งครับ แต่ว่าเดือนหงายเลยพี่น้องนะ คนอื่นเดือนเดือนหงายเหมือนกันครับ เดือนหงายเต็มฟ้าเลยมันนี่ มันกันโอ้ยตายมื่นพี่น้อง มื่นปากหลุมเก้าครับ มาลุ่นน้ำกัน ถังที่ขาดบ่มือเนี่ยถ้าถังขาดมันเนี่ยถือว่าบ่ได้กินพี่น้อง มันถุงขาดครับ เดี๋ยวถังมากมันนี่พี่น้อง เป็นองค์อึงแน่โคจิปมแน่เหรอครับ พี่น้องเรื่องครับ คนกันพี่น้อง เรื่องยางได้อพี่น้องเด้อ ปาดนั่นครับ มันเป็นป่านป่านสิดินตั้งสีดอกพี่น้อง ดำๆนะครับ ว่าตั้งแต่มันเป็นดินดำพี่น้องมันก็เลยเป็นป่านดำๆครับ ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว <coughs> ยังอย่างพี่น้อง ตัวแรกครับ ตัวแรกพี่น้อง มันนี้บ่ได้เอาถุงผ้าแลครับเอาถังสี เอาถังนี่แหละมาใส่มือเนี่ยคือจะบุหัวที่ครับ ทางในเนี่ยมัน เฟี้ยงพี่น้อง แต่มันคนที่ปวมน้ำครับ หาเราเลาะไปนี่แหละครับหาเลาะไป ตีนโคกตีนป้านี่แหละครับ ปอกญี่ปุ่นมันที่ก้นพ่อเอื้องที่ก้นเอื้องแหละครับ ไปเรื่อยพี่น้อง อันนี้ขวญี่ปุ่นนี่พี่น้องนะครับ ปอกญี่ปุ่นมันที่ก้นมือนี่ครับ ก้นญี่ปุ่นกับที่ก้นเอื้องกับที่ก้นครับ ญี่ปุ่นนี่ไข่ดอกพี่น้องเป็นเป็นหู้ครับ นี่พี่น้อง เลือกสินบุญนี่มันครับ น้ำกัน ที่ปมมันจากเลิกแน่น้อยพี่น้องเพราะว่ามันฝนตกตะโดนแล้วครับ แต่มันตื่นต้องก้นไม่ไหมให้ฝนตกไม่ไหมครับมาก้นเอาเลย ฝนตกมาหลายมือแล้ว มันเลยอยากเลิกแน่น้อยครับ ตัวเป็นปีกก็มีตัวบ่เป็นปีกก็มีครับ โอ้ยเลิกกว่าครั้งเลยพี่น้องเอ้ย วันไก่ถึงอยู่ครับ ไปนาบ่ถอยพี่น้อง เหลียดเหลียดเลยครับ ครับเทียบเป็นมึงกันนะ ฮะ แล้วก็ก้นให้เขาเลยพี่น้อง แม่นมึงเลย ตัวเถอะครับ ปีกมันจะอยากๆนะพี่น้องนะ ไป ดูทางเพิ่นพี่น้องถมบาทกันครับ ชีวิตของคนอีสานพี่น้องหาอยู่หากินครับ พ่อยังเก่านะพี่น้องเนาะ ไปยุ่งกับพ่อยุ่งพี่น้อง หามกันไปเรื่อยครับ อ๋อมากดจิป้มตากแดดกันดีครับ แดดร้อนพ่อแดดพี่น้องเอ้ย อู้ไปทางนี้ครับ ปีนข้างพี่น้อง สิมาพูดเดียวครับ เนี่ยบ้านเป็นโลกกามาเนี่ย โลกกาซอย ลุงปะนะ อยากที่เราห้องบายแล้วครับ ที่ปมยังน้อยครับพี่น้องก็ได้ไปแกงที่โลกไม่สมครับ อุ้ยเหลืออีกแล้วพี่น้อง แต่พูดจังครับ ถ้าได้เลิกละสุดยอดได้ละ ขั้นเป็นปีกแล้วก็พ่อมันเป็นตะกุนยังได้พี่น้องเลิกเลย อันก้นลงไปพ่อ ก้นยี่เขียวเนี่ยโอ้ยมันเป็นตาเหรอพี่น้อง โอ้ย ตัวหน่อยนึงครับ ตัวนั้นใส่เสียกักจ้อยพี่น้อง เอาคือเก่าเหรอพี่น้อง ล้อมกันไปเรื่อยครับ หามันสิล่ะพี่น้อง เอาพอคุยเรื่องดีพี่น้อง กดอื้อกันนี่ครับ เอาเชี่ยไม่กันเลย คุยเรื่องพี่น้อง อึ่งยางอึ่งเผาโบโบยักษ์กันครับ อึ่งยางพี่น้องอึ่งยาง นี่ปั่นครับ ปั่นสิเป็นดินตั้งสีพี่น้อง ดินตั้งสีแล้วก็ ดินสีนุ่มต่างกันกับดินธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อครับ ปั่นครับ ดินดินธรรมดาสิโจกบ่เขาครับแต่ว่าปั่นนี่มันติจกเขาพี่น้อง ปั่นดินต่างกันครับ พยายามแนมป่านดีพี่น้องครับ พอจะไปหอดสีเริ่มมีเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง ดินทางใต้มันสีแดงครับ ก็เลยเปลี่ยนสี สีเริ่มเป็นสีเดียวกันครับ เห็นน้ำบ่พี่น้อง พอได้เดินพอได้เดินเปลี่ยนสีแล้วมันนี่จะเริ่ม จะเริ่มเห็นบ่เห็นป้านครับ ต้องพยายามเอา มือแง่หาเอามาเนี่ย พี่น้อง ว่า ลงไปเป็นถือสีเดียวเดียวกันแล้วมันเปลี่ยนสีแล้วมันจะหายากครับ ออกจากทางนั้นมันห้า ถึงแล้วพี่น้อง โอ้ยหมดเงี้ยๆจุ่มครับ อ๋อ เห็นไหมพี่น้อง อ่า หมุนเงี้ยๆตัวนึงครับ ดำๆพี่น้อง กำลังเริ่มหมุนไปอยู่ครับ ถ้าเอาประทัดนี่มันจะหมุนอย่างเร็วเลยพี่น้อง บังอย่างขวางเหรอพี่น้อง ต้องเอาให้เร็วครับ อึ่งยางเลยพี่น้องนะ อึ่งยางครับตัวนี้อึ่งยางครับ เอาสองตัวแล้วพี่น้อง เอาแล้วก็ถมสิละครับมันยังบ่ตกคนคนยางไปยางมาครับ ไป หาไปเรื่อยมาเลยครับ มาก็มาพอกไฟอึ้งนี่แหละครับ คนอึ้งจะเข้ากันพี่น้อง คนอึ้งแน่คนจีโปมแน่ล่ะครับ พี่ตายน้ำแน่พี่น้อง บ่ได้บ่ได้คนกับ บ่ได้คนนะพี่น้องนะคนก็ลังเทียก็ให้พี่น้องเห็นน้ำครับ ลังเทียก็บ่ให้พี่น้องเห็นครับว่าคนไปน้ำแน่ ทายไปน้ำแน่ล่ะครับ ไฟอึ้งครับ เอา คนน้ำกันดิพี่น้อง สายขุดจังซี่ล่ะพี่น้องสายขุดครับ มักหลายเสียม ผู้มีเสียมก็อยากขึ้นโคก็เป็นครับ อ๋อใครจะเป็นน้องมันจ่อๆแล้วครับ เห็นแต่คนเก่าเถาะไม่เห็นคนเก่าหรอกพี่น้องพี่น้อง มันกระบาดคนนี่แหละครับ นี่คือขวยอึ้งพี่น้องขวยอึ้งยางครับ นี่ปานเพิ่นพี่น้อง พยายาม จำบ่ดีๆพี่น้อง ถ้าจำบ่แม่นนี่ หายเลยครับ นี่เนาะพยายามเบิ่งเอาครับนี่ อึ้งคนอึ้งยางบ่คืออึ้งเผาครับอึ้งเผานี่ได้ครัวหา อึ้งเผาคนให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะ ว่าคนแบบใดแบบใด ดินไม่ได้ต่างสีแล้วพี่น้องนะ ดินได้ต่างสีครับ คือปาดมันครับปาดห้อยมันลงครับ นั่นเริ่มเสียแล้วพี่น้อง เพราะ มันลงมาถึงดินอย่างเดียวครับ ช่วงนี้คือยังช่วงจกหาครับ <laughs> จกไปถือก็ดีไปน้อง นี่ครับ หมดแล้วครับ นี่ อึ่งยางครับ มื้อนี้รับรองบ่ออกถุงไฟแลละพี่น้อง เพราะว่าเอาถังครับ ใส่ถังมื้อนี้ ทั้งกี่ปวม ทั้งอึ่งแซมกันเลยครับ ไป หาไปเรื่อยพี่น้อง คนจีปวมกันครับมาเนี่ย คนจีปวมเนี่ย คนอึ่งเป็นแน่หรอครับ นี่เอาทั้งอึ่งทั้งจีปวมพี่น้อง จีปวมจากเลิกจังน้อยได้อพี่น้องเด้อ พูดอีกเดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเลิกครับพี่น้อง เลิกกันน้ำหมอเก่าหรอครับ มาแล้วพี่น้อง ตัวเถิกอีกแล้วพี่น้องครับ ตัวเถิกปีกมันติดยักษ์ๆได้พี่น้องนะ ไปหามกันไปเรื่อยครับมาเนี่ย หาเป็นคนอื่นแน่ พอคิดป้มคนแน่หรอครับ มันนี่เอาพี่น้อง เมื่อวานเนี่ยเอาวานเอาเห็ดอยู่ออก ว่ามันเอาผลที่ตก เห็ดกับบ่ออกผลกับบ่ตกพี่น้อง จักมันเอายังกระดอกกระเดียครับ สงสัยแต่มันงดมือนี่งดพี่น้องเห็ดมือนี่งดครับ มือนี่สิออกได้บ่ เห็ดนี่ออก มือเบ็นมือบ่ครับมือออกมือบ้าบ้าไว้บ้ามือหนึ่งออกมือหนึ่งครับ โอ้ยเห็ด <laughs> เห็ดหน่อยพี่น้อง ไปเลาะไปเลยครับ มาคนกินนุ่นกินปม หูนี่กันนี่ครับ เป็นโค้งหรือไม่ต้องอยู่บางพี่น้อง ได้ยังเก่าครับ พ่อกินนู่นกับคนพ่อ เห็ดก็เอาครับ พ่ออึ้งพ่อจิกปมมามัดพี่นี่พี่น้อง บ่อยบางเลยพี่น้องบ่อยขึ้นมาตัวเป้าครับ เนี่ยเจอหักมาเนี่ยแหละพี่น้อง คนรัดเลยสิโอ้ ท่านนี่ก็มีอีกพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย หักยังอุบาทพะโล้แท้เนี่ย ฮะ บ่ดอกพี่น้องข้าหักมาเนี่ยครับ หาไปมือกันหูอื่นครับหูนี่มันข้าหักไป ลองไปเรื่อยพี่น้อง เอามากลอื่นหูนี่มันกันนี่ครับ จังสิอยู่บ่อยู่ดอกมันมันออกหรือบ่พี่น้อง อึ่งหยางก็หรอครับ พี่น้องปาดเพิ่นครับ โอ้ยหักไม่อุบาทฮะเนี่ย แม่มันได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะหักไม่ตัวเนาะ โอ้ยติดถึงนั่นเลย ใส่น้องหู้เพิ่น บ้านเพิ่นอยู่ไสเนาะ หือ บ่เป็นเสียติฮะนี่ เฮ้เบิ่งเสียครับยังอยู่ครับ เอาหาใหม่กันเลย อู้ยเด่นหงายพี่น้อง อู้ยเด่นหงายไหม บาดพะโล้แต่ว่า โอ้ยเรียนเลยครับ เบิ่งทางนี้พี่น้องเบิ่งทางนี้ครับ เอา เรียนหงายแล้วพี่น้องนะ คนอื่นเรียนหงายครับ มื้อนี้เป็นแต่ฝนแห้งพี่น้องแดดมื้อนี้ครับ โอ้ยหักไม้ หักนั่งแซงพี่น้อง หักเบี้ยเหลา ต้นเบี้ยเหลาได้อพี่น้องนะ หักเบี้ยเหลาครับ อ้วนอย่าเหลียได้พี่น้องเอ้ย ยังไงบ่เนาะ ขึ้นลึกถึงเนาะห้องนี้เนาะ อืม มันนี่ลึกขึ้นลึกเถอะพี่น้อง โอ้ย ลึกคักโพด ได้บ่เนาะ โอ้ย ลึกพี่น้องเอ้า บ่ได้ก็บ่แล้วครับพี่น้องหลังจากเฮาคนมากเลยพอสมควรแล้วครับก็ พออยู่พอกินแล้วล่ะ เอามาอยู่ใต้ถุงยอรอถุงนึงพี่น้องถุงหน้าครับตั้งผมว่ามันขายของไปแล้วพี่น้อง แม่บ้านมันลูกกาก็เลยมาลูกน้อยไปพี่ครับ เอา มาเบิ่งน้ำกันมาเนี่ยพี่น้อง ได้ทั้งขี้ปูมเนี่ยทั้งเอื้องเนี่ยครับ ย่างละเล็กละน้อยครับ <coughs> วันนี้บ่ได้ใส่ถุงแผลได้พี่น้องนะ ใส่ถังนี่ละ ได้จีโปมแน่เป็นหยังคือว่าเฟี้ยงใส่พี่น้อง เฟี้ยงนี่ใส่บ่ให้มันกัดกันเนาะครับเนาะ นี่จีโปม จีโปมแน่ก็สิบังงี้สิบห้าสิบตัวแล้วครับ อึ่งก็มีพี่น้อง อึ่งครับ อึ่งไล่ครับ อึ่งก็สิได้ตัวเติบสิวังหาหกตัวแล้วครับหมุนอยู่ในเฟี้ยงไตเฟี้ยงไปละ มือใส่มันกันเลยพี่น้อง ครับ อึ่งทั้งกี่ปวมครับ หลายแนวไปเลยครับ กี่ปวมพี่น้อง ทั้งกี่ปวมทั้งอึ่งเหรอครับโอ้ย หลักการใจครับ อึ่ง อึ่งไล่ผลนะอึ่งไล่อึ่งแบกเหรอครับ จะมั่งหกเจ็ดตัวเหรอพี่น้อง หมุนอยู่ในเฟี้ยงเลยพี่น้อง จะดึงเฟี้ยงออกอย่ามันเตียนออกครับ เดี๋ยวเฟี้ยงจังหน่อยก็ได้พี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งน้ำครับ พี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ก็ได้ครับ ที่ปวมก็ได้ แข็งเสโลไม่สมพี่น้อง ของอึ้งครับปิ้งสวยพอดีละเอ้าขอเตียนออกพี่น้อง พอสมควรนะครับ ออกแล้วพี่น้องออกแล้ว นี่แหละชีวิตของคนอีสานพี่น้องหาอยู่หากินครับ ยังเอาหมด เห็ดตะไคร้เขากันครับได้ดอกหนึ่งได้กิมหนึ่งได้กิมหนึ่งครับ ได้กินปวมมาบางสามสิบสี่สิบตัวละอึ่งกับหกเจ็ดตัวครับ เติมกันไปสุดแนวครับหาอยู่หากิน ก็ธรรมดาละพี่น้อง บ้านโคกบ้านป่า หากินแนวมันนี่แหละครับ ตึกสอนย้อนแหกับไปได้อยู่หรอกพี่น้องแต่ว่าบนบ่มีน้ำพี่น้อง ตึกต้องโคกเขาจะว่าตึกกิเลสถึงดีว่า หาอยู่หากินไปครับมีอย่างหากินไปสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมาฝนมา ของตึกสอนย้อนแหกับพ่อได้ตึกได้สอนอยู่แล้วครับ ใส่เบ็ดใส่กลางไปมั่วนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็กินเห็ดไปก่อน กินญี่ปุ่นไปแน่ หาอึ่งไปน้ำครับ ของปลาครับพี่น้องของเยี่ยมบ้านโคบ้านเล่าไปละ อันนี้ก็พ่อหาเขาก็จะหาให้สู้พี่สู้น้องเบิ้งครับ แต่บ่ค่อยเฮ็ดกินมาเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าขั้วน้อยครับ เฮ็ดก็ได้ของครับ เขาก็จะไป เปลี่ยนกันกับสินค้าอื่นแน่ครับเขาคันเขากินอันนี้บ่อยากเขาก็ไปเปลี่ยนกับของเปิ้นเนาะพี่น้อง แล้วมื้อนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องด้วยพี่น้องเนาะครับเพื่อนต่อกันไหมครับสวัสดีครับ